สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่องโพลสำรวจของวัยรุ่นญี่ปุ่น ในหัวข้อไอดอลที่สวยที่สุด โดยทางเว็บไซต์ koreaboo ที่ได้นำมาแชร์ เผยให้เห็น top 20 ไอดอลที่จัดว่าเป็นผู้หญิงที่หน้าตาสวยที่สุด เป็นสเปคที่ชาวญี่ปุ่นนิยมชมชอบ จะชอบแบบไหน ไม่รอช้ามาดูกันเลย เริ่มที่อันดับที่ 20 นายอน TWICE อันดับที่ 19 ดาฮยอน TWICE อันดับที่ 18 อายากะ NiziU อันดับที่ 17 มิอิฮิ NiziU อันดับที่ 16 จางวอนยอง IZ*ONE อันดับที่ 15 เจนนี่ BLACKPINK อันดับที่ 14 ยูน่า ITZY อันดับที่ 13 คิมมินจู IZ*ONE อันดับที่ 12 คิมแชวอน IZ*ONE อันดับที่ 11 จิฮโย TWICE อันดับที่ 10 อันยูจิน IZ*ONE อันดับที่ 9 ซึงกิ วง Red Velvet อันดับที่ 8 จื่อยู TWICE อันดับที่ 7 มายุกะ NiziU อันดับที่ 6 ไอริน Red Velvet อันดับที่ 5 มินะ TWICE อันดับที่ 4 แชยอง TWICE อันดับที่ 3 ซานะ TWICE อันดับที่ 2 โมโมะ TWICE และอันดับที่ 1 ได้แก่ ลิซ่า BLACKPINK และนี่ค่ะก็เป็น top 20 ไอดอลที่สวยที่สุด สเปคของวัยรุ่นญี่ปุ่นจากโพลสำรวจที่ทางเว็บไซต์ koreaboo ได้นำมาแชร์ แอดก็ขอขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ชอบสเปคแบบไหน ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ